เอาผมถามในบ้านนี่ปลูกพากันปลูกหลายๆจั่งซี้รายได้มันดีบ่ครับค่อยพากันปลูกหลายเป็นจั่งใดครับมันซื้อโลละจั่งใดแม่มันซื้อนำเราจั่งใด
ก็สิว่าดีบ่ ก็ถ้าเราเฮ็ดได้หลายมันก็ได้หลายก็ได้ดีอยู่ได้ดีสมควร
อื
ก็ถือว่าอยู่ได้ก็ถือว่ารายได้ก็โอเคอยู่นะ
ม จั่งแม่ปลูกนี่เอาเพิ่นซื้อนำบอกได้บ่ครับบอกได้บ่จั่งแม่ปลูกนี่เพิ่นซื้อนำแม่โลละจั่งใดในมัน
อ๋อ พันธุ์นี้บ่
ครับนี่ล่ะซุมพี่น้องเห็นอยู่เดี๋ยวนี้
พะ พันธุ์นี้มันกิโลละสองพันในมัน
กิโลละสองพันโอ
แม่น
้
ก็เฮ็ดปีหนึ่งเพิ่นก็ให้มาปลูกอยู่สาม สามล็อตคือสามเทื่อนะ ก็มีหน้าแล้งมีต้นฝนมีปลายฝน
โอ้เฮ็ดได้ปีละสามเที่ยพร้อม
แม่น
เอาจั่งนี้จั่งแม่ปลูกรอบนี้เอารอบนี้เอานี่ทายพี่น้องเบิ่งจั่งแม่ปลูกรอบนี้แม่ปลูกแม่ปลูกเนื้อที่หลายปานใดครับนี่
อ๋อ นี่บ่เนื้อที่เบิดนี่บ่
ครับเอาพี่น้องเบิ่ง
ก็ ก็สิประมาณสี่ถึงห้าไร่ ก็ ก็ ก็ได้อยู่ล่ะ อั่น รอบละเจ็ดสิบแปดสิบโลอยู่ เออเว้า
รอบละเจ็ดสิบแปดสิบโล
แม่น
โลละสองพันเอาพี่น้องคูณเบิ่งครับ
คัน คัน
พี่น้องคูณเอา
คันสิว่าหลายกว่านั้น เออ ห่าได้หลายกว่านั้นก็ได้บ่ก็ได้อยู่
มันมียามได้ยามบ่ได้เนาะแม่เนาะ
แม่นก็มียามได้ยามบ่ได้
โอ้ยามเฮ็ดได้เฮาก็ได้หลาย
อั่น แม่น
แต่อย่างขี้ไร่ก็เจ็ดสิบแปดสิบโล
ก็ ก็อยู่ก็ย่าง
อ่าไร่พี่น้อง
ในห้าไร่
อ่าไร่แปดสิบโลโลละสองพันครับเอาคูณเบิ่งเอาครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปกป่ายสุขุสุคนครับมื้อนี้คุณต่วยผ้าเลาะครับมื้อนี้คุณต่วยผ้ามาเลาะสวนบักโม่ครับมึงบักโม่ครับได้ยินข่าวว่าเพิ่นเฮ็ดบักโม่ขายได้ไหมพี่น้องบ่ได้ขายหน่วยคือไทบ้านเฮาได้ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งว่าเพิ่นพากันเฮ็ดจังไดพี่น้องพูนเจ้าของเพิ่นก็ไก่เพิ่นครับเดี๋ยวเห็นอยู่พูนเห็นบ่พี่น้องเดี๋ยวเขาไปถามเบิ่งรายละเอียดนำเพิ่นครับมาไปไปกับคุณต่วยครับเบิ่งกันพี่น้องเบิ่งครับสมเรื่องมันเพิ่นเอาเกี้ยละหน่วยเลยพี่น้องครับโอ้ปลูกหลายพี่น้องปลูกหลายข้างนี่เบิ่งครับโอ้หน่วยนี่พี่น้องไงไงไงเลยหน่วยนี่ปัดทั่วบิ๊กเบิ่มมีแต่หน่วยครับยังว่าเขี้ยตายแล้วเพิ่นคือว่าเก็บในเนาะเพิ่นคือว่าเก็บหน่วยแล้วเดี๋ยวเฮ็ดจังไดครับเดี๋ยวไปหาเจ้าของเพิ่นเลย เอาฮอดเจ้าของแม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เฮ็ดหยังอยู่น้อแม่
อ๋อ คัดแตงโม
คัดคัดจั่งใดครับปลูกเฮาปลูกบักโมปลูกจั่งใดนี่คือบ่เก็บใบมันคือตายเบิดแล้วครับ
อ๋อ อันนี้มันถึงเวลาสิเก็บเกี่ยวแล้ว ได้เวลาสุกของมันแล้ว คัดคือเราปลูกขายใน
ปลูกขายใน
แม่น
ขาย
ผสมพันธุ์แล้วก็
ขายในจั่งใดแม่
มันมีพันธุ์พ่อกับพันธุ์แม่มัน เอาดอกพันธุ์พ่อมันมาผสมพันธุ์แม่
ผมต้องผสมพันธุ์พร้อม
แม่น
โอ้มีดอกตัวผู้ตัวเมียดิครับ
แม่น เราก็ต้องปลูกพ่อพอพ่อแม่พอแม่
อืม
แล้วเราก็มาผสม หน่วยเราบ่มีฝ้าย
ใช่ครับ
นี่เห็นบ่ เราได้ผสมเราก็คล้องฝ้ายไว้
โอ้มันสิเห็นฝ้ายแดงๆนี่คือ
แม่น เราได้ผสมพันธุ์แล้ว
เขาผสมพันธุ์แล้วเขาก็หมายไว้คล้องฝ้ายไว้ถ้าหน่วยจั่งใดบัดครับ
แม่น หน่วย หน่วย หน่วยจั่งซี้ที่แม่มาคัดอยู่เดี๋ยวนี้ คือมันบ่มีฝ้ายแม่ก็ต้องคัดออก
โอ้หน่วยใดบ่มีฝ้าย
ต้องเอาออกถิ้มทำลาย
หน่วยมีหน่วยมีฝ้ายจั่งซี้ครับเอาไว้ได้
แม่น
หน่วยใดบ่มีฝ้ายก็ถิ้ม
ต้อง ต้องคัดต้องทำลาย
โอ้แบบนี้
แม่น
ครับ
หน่วย
แต่เราบ่ได้ขายหน่วยแม่นบ่ครับ
บ่ เราบ่ได้ขายหน่วย
เราบ่ได้ขายหน่วย
เราเราเฮ็ดขายใน
เราปลูกในขาย
แม่น
ก็คือถิ้มเลย
ถิ้ม
โอ้แดงดีเด้พี่น้องเพิ่นเหยียบถิ้มว่าหั้น
น้อยก็ถิ้ม ใหญ่ก็ถิ้ม บ่ให้เสียดายเดะ
น้อยก็ถิ้มใหญ่ก็ถิ้ม
แม่น
เอ้าซุมเก็บกองไว้ว่าหั้นก็ถิ้มบ่ครับ
ก็
ถิ้ม
ก็ ก็ ก็เอาออกล่ะ หมายถึงบ่เอาล่ะบ่เอา
โอ้จั่งซี้ มึงแม่เพิ่นเก็บถิ้มมาเห็นบ่พี่น้อง
บ่ บ่บ่
ครับ
บ่เอา เพราะว่าถ้า ถ้าเราเอาไป มันก็เป็นพันธุ์ที่บ่แท้จริงของเขา
โอ้ก็
เราเฮ็ดเราก็บ่ได้เงิน
คือทำเมล็ดพันธุ์
แม่น
ขายให้ไผบัดนี้ครับ
อ๋อ มันมี บริษัทเขามาให้ปลูก
มีบริษัทเข้ามาให้ปลูก
แม่น
บริษัทอิหยังบอกพี่บอกน้องได้บ่
อ๋อ บริษัท มันเป็นของ อันนี้ของเกียไต
โอ้เป็นบริษัทของเกียรติไตนะครับ
แม่น
ขายได้
ขายใน เราต้องคัดสายพันธุ์ให้เพิ่น คัดอย่างดี บ่แม่นว่า อู้ เสียดายหน่วยใหญ่คัก หน่วยนี้บ่มีฝ้ายก็เอาบ่ได้เดะ
ครับ
คันเอาไปแล้วมันบ่แม่นสายพันธุ์ของเขาเจ้าก็บ่ได้เงินเขาเจ้า เราต้องเก็บออกให้เบิด
ก็คือในนี่เราในในในตัวผู้ในตัวแม่นี่เรามาแต่ไสบัดแม่เราซื้อปลูกซื้อมาอยากปลูกอันใดก็ซื้อ
อ๋อ บ่ สายพันธุ์นี่เพิ่นก็เอาจัดมาให้
โอ
มื้อปลูก
้
มื้อลงดินตัวพ่อเขาเจ้าก็แต่งให้
ครับ ครับ
พอได้เวลา เขาก็สิให้ตัวแม่
ครับ
มาปลูก กะว่า กะว่าตัวพ่อนั่นมันสิพอมีดอก
อืม
ดอกที่จะ มาผสมพันธุ์ของตัวเมียมันนี่ได้
ในเพิ่นก็เอามาให้
แม่น
ก็สิมีในตัวผู้มาในตัวแม่มา
แม่นก็จัดมาล่ะบ่ได้เอามาพร้อมกันเด้
ครับ หน่วยตัวผู้กับตัวแม่นี่คือกันบ่แม่
อ๋อบ่
บ่เด้อโอ้หน่วยมันใหญ่แท้พี่น้อง
น้อยตัวผู้กับตัวแม่บ่คือกัน
โอ้ตัวผู้ก็แบบหนึ่งตัวแม่ก็แบบหนึ่งลุ
แม่น มัน มันมีหลายสายพันธุ์มีหลายเบอร์
อืม
แต่ลางเที่ยมันก็สิเป็นหน่วยเขียวกลมลางเที่ยก็สิหน่วยขาวกลม
อันนี้ โอ้อันนี้สวย หน่วยใหญ่ถือว่าใหญ่บ่นี่แม่
อันนี้บ่มัน มันมันมันเขาเอิ้นว่าจั่งใดมันมันเป็นเป็นวงรีมันหน่วยยาวเนาะ
อ๋อ
มันก็มันมันก็บ่ใหญ่
โอ้มีเทิงหน่วยน้อยหน่วยใหญ่สลับกันเนาะครับ
แม่นคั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 นเคียมันงามมันก็ใหญ่นั่นล่ะ
อันนี้อันนี้น้อย ครับโอ้
นี่จักหน่วยนี่เห็นบ่ก็ถือว่าเออคันได้แต่หน่วยจั่งซี้
เบิ่งนำแม่เพิ่นครับ
อืมคันได้แต่หน่วยจั่งซี้ก็สุดยอดแล้วเนาะนี่เนาะ
อืม
พู้น นี่ก็คือมันสิได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้ว มันก็เลยวายแหน่เนาะพี่น้องคันมาช่วงมันงามใบมันเขียวอยู่ มันก็สิ
อืมพี่น้อง
ส่วนเบิ่งกว่านี้
โอ้ยอันนี้ก็มีแต่ผมว่าโอ้อิหยังคือมีแต่หน่วยคือบ่เก็บหน่วยใบบ่เขียวใบตายเขี้ยตายเบิดแล้วพี่น้องแต่เพิ่นยังบ่ทันเก็บ
อืมพอพอเพราะว่าเก็บเอาในมันไปทำพันธุ์ต่อไป
เพิ่นว่า ถ้ามัน ขาวในมันเนาะครับ
แม่นถ้าเอาในมัน
ขายในว่าติ
ขายใน
ให้บริษัท
แม่นก็สิมีส่งเสริมออกมาแนะนำ
ครับ
การปลูก มาเบิ่ง
พี่น้อง
ปลูกได้เท่านั้นเท่านี้เมื่อแล้วเพิ่นก็สิมาบอกว่าพอผสมแล้วได้ผสมไปเพิ่นก็สิมาถาม
อืมมีนักวิชาการติดตามตลอดเลย
เออ แม่น
เพิ่นให้เราปลูกให้เพิ่น
แม่น
เพิ่นก็มาส่งเสริมเรา
แม่น
ดูแลเรา
แม่น
โอ้บ่ถิ้มบ่ปะเลย
บ่เดะ
ตั้งแต่มื้อปลูกจนฮอดมื้อเก็บเกี่ยว
แม่น
เอาเอาในจั่งใดบัดนี้แม่ยามเราเอาผ่าขวดเอาทีละในบ่ครับ
แต่ก่อนนี่ปลูกแต่ที่แรกผ่าเอาอยู่บัดนี้ปลูกไปปลูกมาปลูกมานี่ก็หลายปีแล้วเดะ
อืม
เพิ่นก็มีเคียงสีมาสีให้ตั่วบ่บ่บ่ได้ผ่ายากคือเก่า
มีเคียงสี
แม่นเก็บกองไว้แล้วก็โอ๊ยโยนเข้าเคียงตุ้มต่ำตุ้มต่ำในมันก็ไหลออกเละเละโลด
อืมบ่ได้ยากเลย
ซุมื้อนี่บ่ยบ่ได้ยากขวดคือเก่าแม่นคือสีข้าวนี่เลย
คือสีข้าวเรานี่เลยแม่นบ่ครับ เราได้ยินว่าปลูกมาหลายปีปลูกมาหลายปีปานใดแล้วแม่ปลูกมาโดนปานใดแล้วครับ
อ๋อก็ฮ้ายหลายอยู่เดะบ่แม่นสิเก้าปีสิบปีมาแล้วบ่
โอ้บ้านบ้านเรา
เฮ็ดมานี่ แม่นแต่ผัดเพิ่นเข้ามา
เฮ็ดทำกันเบิดเนาะครับแม่นบ่ผมกายมาเห็นปลูกกันเบิดเลย
ก็ ก็ปลูกแหน่อยู่ก็บ่ได้ปลูกเบิดซุบ้านซุเรือนปานใดเออก็ถือว่าปลูกกันหลายบ่ทางร้อยเอ็ดก็ปลูกหลายก็ถือว่าหลายเติบในในในบ้านศรีเสียดเรา
ปลูกแหน่ นะครับ
นะ
ครับ
ก็ถือว่าหลายอยู่เป็นลูกไร่เพิ่นเป็นร้อยๆพู้นละ
เป็นตาออนซอนพี่น้องเบิ่ง เอาผมถามในบ้านนี่ปลูกพากันปลูกหลายๆจั่งซี้รายได้มันดีบ่ครับค่อยพากันปลูกหลาย เป็นจั่งใดครับ มันซื้อโลละจั่งใดแม่ มันซื้อนำเราจั่งใด
ก็สิว่าดีบ่ก็ถ้าเราเฮ็ดได้หลายมันก็ได้หลายก็ได้ดีอยู่ได้ดีสมควร
อื
ก็ถือว่าอยู่ได้ก็ถือว่ารายได้ก็โอเคอยู่นะ
ม จั่งแม่ปลูกนี่เอาเพิ่นซื้อนำบอกได้บ่ครับ บอกได้บ่จั่งแม่ปลูกนี่เพิ่นซื้อนำแม่โลละจั่งใดในมัน
อ๋อพันธุ์นี้บ่
ครับนี่ล่ะอันซุมพี่น้องเห็นอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ
พะ พันธุ์นี้มันกิโลละสองพันในมัน
กิโลละสองพัน โอ
แม่น้ ก็เฮ็ดปีหนึ่งเพิ่นก็ให้มาปลูกอยู่สามสามล็อตคือสามเทื่อนะก็มีหน้าแล้งมีต้นฝนมีปลายฝน
โอ้เฮ็ดได้ปีละสามเที่ยพร้อม
แม่น
เอาจั่งนี้จั่งแม่ปลูกรอบนี้เอารอบนี้อันนี้ทายพี่น้องเบิ่งจั่งแม่ปลูกรอบนี้แม่ปลูก แม่ปลูกเนื้อที่หลายปานใดครับ นี่
อ๋อนี่บ่เนี่ยที่เบิดนี่บ่
ครับเอาพี่น้องเบิ่งนี่
ก็ ก็สิประมาณสี่ถึงห้าไร่ก็ก็ก็ได้อยู่ล่ะอั่นรอบละเจ็ดสิบแปดสิบโลอยู่เออเว้า
รอบละเจ็ดสิบแปดสิบโล
แม่น
โลละสองพัน เอาพี่น้องคูณเบิ่งครับ
คันคัน
พี่น้องคูณเอา
คันสิว่าหลายกว่านั้นเออหาได้หลายกว่านั้นก็ได้บ่ก็ได้อยู่
มันมียามได้ยามบ่ได้เนาะแม่เนาะ
แม่นก็มียามได้ยามบ่ได้อั่น้
โอ ยามเฮ็ดได้เราก็ได้หลาย
แม่น
แต่อย่างขี้ร้ายก็เจ็ดสิบแปดสิบโล
ก็ก็อยู่ก็ย่าง
ห้าไร่พี่น้อง
ในห้าไร่
ห้าไร่แปดสิบโล โลละสองพันครับ เอาคูณเบิ่งเอาครับ
อันนี้ถือว่าเป็นโนนหน้าหน้าแล้งก็ก็ลงเราเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเราก็เกี่ยวข้าวออกเราก็ไปลงเฮ็ดไร่นา
อืม
สำหรับโนนนี้เราสิปลูกได้สองเทื่อ
อันตรงโน้นนี่แม่ปลูกได้สองรอบมันเถาะ
แม่นในปีหนึ่งปลูกได้สองเทื่อ
ครับ
มีปลายฝนเทื่อหนึ่งแต่ปลายฝนก็สิประมาณเมษาหรือหลังเมษาก็แล้วแต่ฝนฝนมาไวเราได้ไถไวเพิ่นก็เบิ่งสภาพอากาศเราล่ะว่าเราเตรียมดินได้ไปเตรียมดินทันไปคันเราเตรียมได้เตรียมทันเพิ่นก็เอาในมาให้เราปลูกคันมันแดดมันร้อนอยู่เราไถบ่ทันได้เพิ่นก็บ่ทันได้ส่งปล่อยในมาสำหรับต้นฝนเอิ้นต้นฝนสิว่าเมษาอุ้ยแดดร้อนกะด้อไปปลูกจั่งใดห่าลางเทื่อมันก็เมษานี่มันสิปลูกตัวผู้อยู่ประมาณวันที่ยี่สิบสามตัวพ่อมัน
ครับ เอาแม่เทิงเว้าเทิงย่างเบิ่งสวนพาพี่พาน้องเบิ่งครับ อืม มันซอนนำ แม่เคยปลูกขายหน่วยจักเที่ยบ่นี่ครับ
หน่วยปลูกขายหน่วยแม่ก็บ่เคยปลูกขายแหล้ว
บ่เคยปลูกขายหน่วยเลยขายแต่ในอย่างเดียว
ก็ แม่น
ตลาดแน่นอน ตลาดรองรับแน่นอน
แน่นอนคันเราเฮ็ดได้ก็คือได้
เฮ็ดตามเงื่อนไขของบริษัท โอ้
แม่น
เบิ่งหน่วยนี่พี่น้อง
เพิ่นสั่งว่าเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดเป็นคือเพิ่น วิธีการปลูกได้ต้นเท่านี้แล้วปลูกเด้อเออก็ปลูกให้เพิ่นปลูกเท่านี้แล้วเฮ็ดจั่งซี้เด้ออ่าก็เฮ็ดตามเพิ่นเพิ่นบอกว่าอย่าให้มันมีหน่วยติดเอาเองหรือว่าแหนงมันอิหยังทำความสะอาดให้มันได้ก็ต้องเฮ็ดตามเพิ่น
บ้านนี้
เวลาก่อนเก็บเกี่ยว
ผมสงสัยอันหนึ่ง โอ้อันนี้บ่มีฝ้ายแม่นบ่แม่บ่มีฝ้ายสีแดงนี่แม่นบ่นี่หน่วยใหญ่
โอ้ยแต่เสียดายเนาะอืมจั่งซี้บ่มีก็คือเอาออกเลยทำลาย
ครูต้วยขอได้บ่หน่วยจั่งซี้
หึ
กินได้บ่
ห่วยมันสิบ่คาคอบ่น้อบาด
โอ้
เออก็บ่ว่ากัน
เพิ่น โอ้นั่นก็บ่มีโอ้เพิ่นบ่ให้
บ่บ่บ่ให้มี
คือให้ทำลาย
แม่น
เป็นลิขสิทธิ์เป็นสิทธิ์เป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัท
แม่น
แม่นสิหน่วยผสมหน่วยบ่ผสมหน่วยมีฝ้ายบ่มีฝ้ายคือทำลายถิ้ม
แม่น
โอ้มันเป็นเงื่อนไขของเพิ่นนี่นี่หน่วยหนึ่งแม่
แม่น ปกติก็
อันนี้บ่มีฝ้ายเด้นี่เนาะ
ปกติก็เข้ามาทำลายอยู่อาทิตย์ละเทื่อนี่บัดนี้มันก็คือว่าล่ะเราก็บ่ได้ปลูกแต่แตงโมอย่างเดียว
อืม ผมมีแนวอื่นอีก
แม่น
แต่แตงโมนี่ก็ได้รอบละเจ็ดสิบแปดสิบโลรอบละโอ้กิโลละสองพันอืม
เราก็คาไปเฮ็ดอย่างอื่นอยู่เราก็บ่ได้มาทำลายทั่วถึง
อืม
อืมปกติเพิ่นบ่ให้เห็นบ่ให้มีเลยล่ะเพิ่นมาตรวจพ้อเพิ่นก็บ่ให้ก็สิตำหนิติติงเรานั่นล่ะหน่วยใดบ่มีฝากก็สิเน้นย้ำที่สุดคืออย่าให้มี
เอาค่ะ
โอ พี เด้อ
โอ้หน่วยบ่มีฝ้ายคือเพิ่นเอิ้นว่าโอพี
เอิ้นว่าโอ พี
ครับ
โอ พี นี่คือว่าแม่นสายพันธุ์ที่แท้ตรงที่เขาต้องการแม่น
ขายให้เพิ่นบ่ได้ เพิ่นสิซื้อแต่หน่วยที่ผ่านการผสมพันธุ์
แม่น
ระหว่างตัวผู้กับตัวแม่ที่เพิ่นเอามาให้
มาผสมกัน
อืมโอ้ก็ละเอียดดีอยู่พี่น้องรายละเอียดของเงื่อนไขของเพิ่นแต่ว่ารายได้ก็ถือว่าถ้าเราเฮ็ดตามเงื่อนไขเพิ่นได้ก็ถือว่าผลตอบแทนหรือว่ารายได้ก็
ก็พอสมควรอยู่
โอเคมีกะถือว่าอยู่ในการรับประกันพร้อมแม่นบ่แม่
แม่น
โอ้อิหยังนี่ครับมันถูกหยังนี่
อ๋ออันนี้คือนกนกมากินมันนกจ๋อแม่นนกมันก็รู้จักแนวแซ่บเด้โมหวานมันก็รู้จักมันก็มาจ๋อกิน
อืม นกมากิน อืมนั่นน่ะพี่น้องเบิ่งหน่วยเรียงกันเอ้ยพู้นสุดลูกหูลูกตาพี่น้องหลายหลายหลาย
คันนั้นช่วยมาเบิ่งยามมันใบเขียวมันก็สิเป็นบักโมกว่านี้อยู่นั่นล่ะอันนี้มันก็สิวายแล้ว
อันนี้มันพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้ว
แม่น
อายุจักปีจักเดือนบัดครับปลูกแล้วก็สิเกี่ยว้ส่ำใดหรือเบิ่งเอาผ่าเบิ่งคันสุกก็เกี่ยว
โอ ปกติก็มีกำหนดของมันอยู่หลังจากเซาผสมเดือนหนึ่งอันนี้คือแม่แม่เซาผสมวันที่สิบแม่ก็คิดว่าสิสี วันที่สิบหรือหลังวันที่สิบไปนี่ก็โอเคคือคือแก่คือได้เบิดซุใน
อืม
ถ้าสีก่อนในเดือนในมันก็สิบ่แก่ในบ่แก่ก็ก็ต้องเลือกออกได้พี่น้องบ่แม่นว่าสีแล้วขายเลย
พี่น้อง นับมื้อนับวัน
แม่น
อยู่ในกำหนดภายในมื้อ
แม่น
โอ้โห มีตารางให้เลยนะครับ
การสมก็มีเวลา
อืม
สมก็สมยามมื้อเช้า
โอ้ ได้ความรู้
วิธีการปลูกเพิ่นก็มาบอก
ครับ
แล้วก็ต้องเฮ็ดไปตามเพิ่น
โอ้ย พี่น้อง มันตาออนซอน แต่ว่าเพิ่นบ่กินหน่วย เพิ่นขายใน
กินคือกันนั่นล่ะก็กินได้อยู่ก็บ่ได้เบื่อ
กินก็บ่เบื่อ
แม่นกินก็บ่เบื่อ
กินส่ำหน่วยหนึ่งสองหน่วยพี่
กินได้
เพิ่นก็บ่ได้ว่า มัน อ๋อ ครับ สวยงาม สวย สวย
นี่ล่ะประมาณหลังวันที่สิบไปนี่ล่ะแม่ก็สิสีแล้ว
โอ้ หน่วยนั้นเบิดเลย นกจัดการบ่แม่
อืมมันแซ่บ
บ่ยังฮอดใน
นกมันแซ่บคือกันเดี๋ยวออกจากป่าบักม่อแล้วสิพาไปเบิ่งบวบงู
โอ้ปลูกบวบงู
พา แม่นพาไปเบิ่งบวบเหลี่ยม
บวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยม บวบหอมนี่บ่
บวบบวบบวบ
บวบผัด
บวบผัด
โอ้ปลูก
หน่วยมันสิเป็นเหลี่ยมเหลี่ยม
โอ้ ปลูกฮอดบักบวบเหลี่ยม
แม่นเพิ่นก็มีให้เรามาเบิดซุแนวล่ะแล้วแต่เราสิมีแรงปลูกหยังเราก็เฮ็ดไปตามแรงเจ้าของแรงเราเฮ็ดได้ส่ำใดเราก็เฮ็ดส่ำนั้นจำนวนต้นมันก็แล้วแต่เราสิมีแรงมีพื้นที่ฮะคันผู้ใดเก่งครอบครัวใดใหญ่หรือว่ามีหลายคนมีคนงานหลายเพิ่นก็เอาหลาย
อืม เพิ่นก็เบิ่งเราพร้อมแม่นบ่
แม่น
โอ้ บ่แม่นว่าอยากได้หลายเอาหลาย
เฮ็ดบ่ได้ก็บ่ได้
อืม จั่งซั้นเนาะแม่
แม่น
โอ้ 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 เฮ็ดได้ปีละสามเที่ยเพิ่นว่าพี่น้อง แปดสิบโลนี่มันจักบาทรึแม่
หือ
สองพันแปดสองสิบหก แสนหกบ่แม่รอบหนึ่ง
ก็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 บ่อยู่ดอกรอบละ รอบละแสนก็คือได้อยู่สำหรับแต่ละพืชบางแต่ละชนิดนะ
ครับ
บ่ได้รวมกันมาเทิงบวบงูเทิงบวบเหลี่ยม บางเที่ยก็สิมีฟักทอง บางเที่ยก็สิมีแฟง
ใช้เวลาสามเดือน
แม่น
รอบหนึ่ง
สามเดือนประมาณเก็บเกี่ยวได้
สามเดือน หนึ่งแสนหกหมื่นบาทครับพี่น้อง
ก็สำหรับชาวไร่ชาวนาเฮาเนาะเฮ็ดควบคู่ไปกับนา
เอาทุบให้พี่น้องเบิ่งหน่อยว่ามันแดง
เอาทุบได้แล้วเนาะ
เอาเดี๋ยว
ปกติก็ทำลายจั่งซี้มันบ่แดง
อืม
มันก็แดงก็กินได้
นี่ครับ มันทุบทิ่มเลยพี่น้อง เห็นอันไหนบ่มีฝ่าย
หน่วยจั่งซี้ก็คือหน่วยมันเป็นไม้อันนี้ก็น่าจะบ่แดงนะนี่นะ
ครับ
น่าจะบ่แดง
เอากระแดง
นี่ก็น่าจะบ่แดง
ครับ คันหน่วยใดบ่ได้ผสมก็คือทุบทิ่มอย่างเดียว
แม่น
มื้อนี้ก็บ่แดง
นี่ก็บ่แดงจ้ะส่วนมากมันก็สิมีแต่หน่วยเป็นไม้นั่นล่ะช่วงเฮ็ด
หลานน้อยก็มาทุบนำ
ก็เฮ็ดช่วยกันจั่งซี้แหล้วหลานน้อยก็ได้ยามเลิกโรงเรียนมาก็พากันมาเฮ็ดไปหา
เฮ็ดควบคู่ไปกับการทำนา
แม่น
บ่แม่นว่าสิเฮ็ดนาอย่างเดียว
นาเราก็
นาเฮ็ดไว้ถ้ากิน
แม่น
อืม รายได้หลักอยู่นำสวนพวกนี้
ก็ขายข้าว
เอาสวัสดีครับ
ขายข้าวนำแหน่
ขายข้าวนำแหน่ ไปไสมาขายข้าวแหน่
แม่นข้าวเราก็เฮ็ดไว้ท่ากิน
ข้าวก็เฮ็ดไว้ถ้ากิน เหลือกินก็ค่อยขาย ครับ โอ้ ดีดีดีครับ มีอาชีพเสริม ถ้าพี่ถ้าน้องเพิ่นอยากเฮ็ด เฮ็ดจั่งใดแม่ แนะนำเพิ่นแหน่ ถ้ามีพี่น้องเพิ่นอยากเฮ็ดนำ
อ๋อคันสนใจบ่ก็มาชมสวนได้เข้ามาเข้ามาบ้านศรีเสียดอะตำบลศรีวิไลอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
เขามาถามหาแม่
เขามาถามหาแม่จรูญ
อ๋อ จรูญ
แม่น
รู้จักเบิดบ้านอยู่บ่
รู้จักเบิดบ้าน
คันมาถูกบ้าน
แม่น
เอาเอา
ก็ก็แค่ถามว่าคันมาแต่ไกลเนาะสมมุติว่ามาจากต่างจังหวัดแม่นบ่
ครับ
สิถามว่าบ้านศรีเสียดซุมเขาเจ้าปลูกบักโมอยู่ไสฮึว้ายเขาเจ้าก็สิซี้ผู้ใดผู้นั้นบ่ผู้นี้บ่
อืม
มันมันมันก็บ่แม่นแต่เจ้าเดียวเนาะถือว่าลูกไร่เพิ่นก็เป็นร้อยร้อย
แล้วบ้านเรานี่เฮ็ดเป็นร้อยร้อยคน
แม่น
เกียบว่าเป็นบ้านเฮ็ดบักโมก็ได้
ก็ก็แต่พัดเข้ามาก็ก็แม่น
อืม
แต่กี้แต่ก่อนก็บ่เรามีมาดอกเราก็สิมีมาบางเก้าปีสิบปีคืนหลังมานี่ล่ะ
แต่แม่ก็เป็นผู้เฮ็ดแรกแรก
ก็ก็แทบแรกแรกเลยล่ะ ก็เขาเจ้าเข้ามาอยู่ปีสองปีอยู่จั่งเฮ็ด ที่แรกก็ว่าเฮ็ดบ่ได้ละ
อยากเข้ามาเบิ่งอยากเข้ามาศึกษาอยากเข้ามาดูงานแม่ก็พร้อมที่จะให้ความรู้เพิ่น
ก็มาได้
ให้คำแนะนำได้ซุคน
แม่น
บ่หวงบ่แพง
บ่หวงบ่แพง
วิชา
เพิ่นส่งเสริมเพิ่นมาบอกเฮ็ดจั่งใดมาถามก็สิบอกเฮ็ดจั่งซั้นคือกันนั่นแหละ
เอา อื ม
แล้วก็สิติดต่อส่งเสริมเพิ่นนำอยู่
ติด
บัดเที่ยมันอยู่จังหวัดอื่นหรืออำเภออื่นนั่นบ่ เที่ยอยากมาเฮ็ด
ติดต่อส่งเสริมการเกษตรของบริษัทให้ได้พร้อม
แม่น ก็สิเว้าสู่ฟังว่าหัวหน้าทางพู้นทางพี้เพิ่นอยากเฮ็ดนำเราเดะ เฮ็ดจั่งใดก็คือคุยกันได้เว้ากันได้
ครับ
นะ
โอ้ดีดีแม่เพิ่นใจดีมาถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดหรือว่าอยากสนใจเข้ามาเบิ่งมาหยังอย่างบักโมจั่งซี้คันพี่น้องเขามาหน่วยแม่ทุบไว้จั่งซี้บ่ทุบก็ได้กินก็ได้แม่นบ่แม่
ก็กินได้เบิ่งหลานน้อยมันก็กิน คือตอนนี้ก็ว่ามันปลอดสารแล้วก็กินได้
หวานไหมครับหวานบ่
นะครับ
ให้หลานน้อยทุบทิ่มหลานน้อยก็กินครับ
กิน เราก็กินคือกันล่ะ เวลามาเฮ็ดเมื่อยบ่ได้เอาน้ำมานำ ก็ทุบบักโมกินต่างน้ำนี่แหละ หยังบ่หยังเราก็ทุบถิ้มอยู่แล้ว
เอาสำหรับคลิปนี้นะครับนอกนี้มีแต่บักโม่
แม่น โนนนี้มีแต่บักโม
อ๋อเดี๋ยวเบิ่งบักโม่แล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่งบวบงู
เพราะเพราะว่า บวบงูก็มีตอนนี้บวบงู
กับบวบเหลี่ยม
บวบงูกำลังผสมพันธุ์กำลังงามนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าหน่วยก็บ่ทันได้ใหญ่ดอก เราก็ผสมได้หว่างเก้ามื้อสิบมื้อนี่ล่ะ อาทิตย์กว่ากว่า เซาสมบวบงูแล้วก็สิมาสีบักโมภายในสองมื้อสามมื้อไปนี่แหละ
อ๋อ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 
แล้วก็หมุนเวียนกันไปจั่งซี้
เฮ็ดหมุนเวียนกันไปให้มัน
แม่น
อยู่ใน
อยู่ในเล้า
กำลังที่เราเฮ็ดได้พร้อม
แม่น บ่ได้ว่า หูย เอาหลายหลายเฮ็ดหลายหลาย
จัดตารางงานให้เจ้าของพร้อมเฮ็ดอันหนึ่งแล้วมาเฮ็ดอันหนึ่งอีก
แม่น เป็นลูกจ้างเจ้าของ เราคร้าน เราเมื่อย เราก็เข้าร่มนอน เราดู๋เราก็เฮ็ด
สำบายใจ
สำบายใจดีพี่น้อง บ่ บ่ได้ว่าเฮ็ดงานเป็นเวลาไล่เป็นชั่วโมงเที่ยงแล้วไป
อ๋อ
อันนี้เราอยากตื่นลุกเฮ็ดแต่ดึกเฮ็ดแต่เช้า เอ้อ ยามแดดมาเราเมื่อยเราเข้าร่มมันก็บ่มีผู้ใดว่าให้เราเดะ เวียกเรา
โอ้สุดยอดแนวคิดครับได้อยู่บ้านอยู่กับลูกกับเต้า
แม่น บ่ได้ไปกรุงเทพกรุงไทยอยู่กับหลานอยู่กับครอบกับครัว
อยู่กับพี่กับน้อง
แม่น
มีความสุขตามอัตภาพเจ้าของดีเนาะแม่
ก็ชีวิตชาวนามันก็เท่านี้ล่ะพี่น้อง มันบ่คือชีวิตในกรุงเทพ
เราเป็นชาวนาเนาะ
แม่น
อืมไปเตือนกินได้
อ้าว
ครับผม
ดีดีแล้วครับดีแล้วสุดยอดบ่ได้ไปแข่งขันกับไผในกรุงเทพกรุงไทย
แข่งตัวเจ้าของนี่แหละ
แข่งตัวเจ้าของ
เราดู๋เราก็ลุก เราเมื่อยเราก็นั่ง
เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยว อี พี หน้าครับเดี๋ยว อี พี หน้าแม่เพิ่นสิพาไปเบิ่งสวนบักงูงิ้วบักบวบงูว่าซั่นกับบวบหอมนะครับสำหรับมื้อนี้ครับคุณตุ้ยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับแม่สวัสดีนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ